สวัสดีค่ะ ช่อง Lanin Cha สี่สองแปดเก้า ยินดีต้อนรับ พบกับการดูดวง สิบ เรือนปักหลังของเดือนพฤศจิกายน คำทำนายตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายภาพรวมให้กับบุคคลจำนวนมาก ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่สิบเรือนของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ไพ่สิบเรือนจะบอกเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ แล้วก็ความรัก ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันพฤหัสบดีนั่นคือสเตน เป็นไพ่ของผู้หญิงเก่ง มีความเข้มแข็งแข็งแรง ในเรื่องสุขภาพเนี่ย อาจจะไม่ได้ป่วยไข้อะไรรุนแรง ถ้าหากเป็นอะไรก็จะเจอหมอดียาดีนะคะ หากโรคภัยไข้เจ็บอะไรจะเป็นเนี่ย ของชาววันพฤหัสบดีในปักนี้ ก็จะเป็นพวกตุ่มน้ำใสๆ หรือว่าถ้าหากใครเป็นซีสก็จะเป็นแค่ตุ่มน้ำนะคะ มันจะไม่เป็นเนื้อร้ายไม่เป็นอะไรทั้งสิ้น อาจจะเป็นโรคเก่ามากำเริบอะไรแบบเหล่านี้ แต่ไม่รุนแรง อย่างที่บอกจะเจอหมอดียาดีเข้ามารักษาดูแล ตอนนี้ชาววันพฤหัสบดีมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง สตรองขึ้นเข้มแข็งขึ้น อาจจะมีหลายเรื่องหลายอย่างที่ต้องเข้าไปพูดคุยเจรจาโน้มน้าวจิตใจคนนะคะ เรื่องการงานจะเหนื่อยสักหน่อยนึงต้องออกแรงต้องแอคชั่น แต่ที่สุดแล้วก็ไม่พ้นความสามารถ ความรู้ที่รอบด้านของคุณนะคะ มาดูเรื่องการเงินบ้าง ตำแหน่งกดุมภะการเงินโชคลาภอะไรพวกนี้ขึ้นแปดดาบ ถ้าท่านใดรักเรื่องการเสี่ยงโชคอะไรพวกนี้ ไม่ควรนะคะ ไม่แนะนำเลยในช่วงนี้ และควรระมัดระวังเรื่องหลักทรัพย์การเงินต่างๆ ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ พวกนี้ดูให้รอบด้านนะคะ อาจจะมีเรื่องให้เราต้องอึดอัดไม่สบายใจ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง อาจจะมีปัญหากับหุ้นส่วนหรือไม่ ต้องไปทบทวนดูนะคะ จะมีการแยกหุ้นแตกหุ้นกับหุ้นส่วนหรือไม่ในกรณีที่ทำงานเข้าหุ้นร่วมลงทุนกับหุ้นส่วนคู่กรณี พอเกิดการแยกหุ้นคุยกันตกลงกันไม่รู้เรื่อง ตัวเราเองจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ในเรื่องผลประโยชน์ ดูแลเรื่องเอกสารให้ดีๆให้ชัดเจนนะคะ เพราะนี่เป็นการทำนายล่วงหน้า คุณไปวางแผนรับมือเลยว่าถ้าหากมีปัญหาเรื่องหุ้นส่วนคู่กรณีใดๆ มองที่เอกสารมองที่หลักฐานสัญญา มันจะช่วยเหลือคุณได้ ขอให้หาที่ปรึกษาที่ดี เพราะเมื่อไหร่ที่การเงินมันขึ้นแปดดาบเนี่ย มันจะมีภาวะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกติดเงื่อนไขอะไรบางอย่าง และไพ่แบบไพ่แปดดาบเนี่ยเขาเรียกว่าไพ่จำเลย ดังนั้นมันสะท้อนให้เห็นว่าเราจะเสียเปรียบเรื่องการเงินและหลักทรัพย์ ที่พูดย้ำเพราะว่ามันลิงก์ผูกโยงไปกับความซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะ มันจะมีเรื่องเข้ามาแทรกแซงแบบนี้ แนวโน้มที่จะเป็นเช่นนี้ เตรียมรับมือไว้จะดีกว่า ถ้าไม่เกิดก็ถือว่าลอยตัว ถ้าเกิดก็ถือว่ารอบคอบ มาดูตำแหน่งสหัชชะดีลงานประสานงานสื่อโซเชียลงานออนไลน์ ตอนนี้ใครทำงานด้านนี้จับงานด้านนี้ลุยเลยนะคะ เขาเรียกว่าถึงเวลาที่จะได้แสดงแสนยานุภาพ คนค้าขายออนไลน์ที่เคยซบๆเซาๆก็จะดีขึ้น แล้วถ้าใครที่ต้องดิวประสานงานเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอะไรพวกนี้ถือว่าจะได้ก็เรียกว่าไอ้ที่เก็บเอาไว้ว่าจะเก็งกำไรก็จะเป็นไปตามความคาดหมายคาดหวัง ส่วนไอ้ที่จะซื้อเข้ามาใหม่ เล็งเห็นแล้วว่าทำกำไรแน่นอน ก็จะได้มาในราคาที่พอฟัดพอเหวี่ยงกล้าหยิบกล้าจับ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ ถ้าใครจับเกี่ยวกับเรื่องนี้ รวมไปถึงคนค้าขายออนไลน์ด้วยเช่นกันจะมีออเดอร์มาปังๆ ตำแหน่งนี้แทนญาติพี่น้องเพื่อนฝูงผู้คนที่อยู่รอบข้างรอบตัว เพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงานขึ้น Wheel of Fortune ชาววันพฤหัสบดีอาจจะมีเกณฑ์ได้เจอเจอเพื่อนเก่า หรือว่ากัลยาณมิตรที่ดีที่แวะเวียนเข้ามาให้ได้เรียนรู้ได้รู้จักนะคะ อาจจะมีโชคมีลาภไม่ได้หมายถึงหวยเบอร์นะ ช่องทางของการเห็นเส้นทางของอาชีพมาเห็นไอเดียต่างๆ ดีๆ จากการออกอีเวนต์ จากการออกไปเจอเจอผู้คนในสังคมนะคะ มาดูคนทำงานประจำบ้าง ท่านใดที่ทำงานประจำงานรูทีน ตำแหน่งหน้าที่การงานมีหนึ่งถ้วยแล้วมีควีนถือถ้วย แล้วสถานประกอบการเป็นเจ็ดดาบ อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยนแผนก ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานเล็กๆน้อยๆนะคะ หรืออาจจะต้องได้รับงานจากคนอื่นมาทำงานที่รับมาเนี่ย มันมาด้วยเล่ห์ด้วยเหลี่ยมของใครบางคนนะคะ เพราะเจ็ดดาบเนี่ยมันไม่ได้มาแบบซื่อๆใสๆหรอก คุณอาจจะได้รับตำแหน่งอะไรบางอย่างเข้ามา ได้มาครั้งนี้ก็เอาปัญหามาด้วย ที่สุดแล้วอย่างที่บอกนะคะ เก่งเกินคุณไม่ได้ เพราะเมื่อไหร่ที่เจ้า ชะตามี infinity อยู่บนหัวแบบเนี้ย ปักเนี้ย หัวจะ ลื่นไหลใสปิ๊ง คิดอะไรก็ออก ทำอะไรก็ สามารถเขาเรียกว่าฉันเอาอยู่ ปักนี้ใครจะมาโค่นคนวันพฤหัสอ่ะ ไม่ได้ เหนื่อยหน่อย แต่ก็ฝ่าฟันไปได้ สิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังความผิดพลาดในด้านเอกสาร ในหน้าที่การงาน รวมไปถึงเอกสารทุกตัวนะคะ อย่างที่หมอเกิดเอ่อเอ่ยเมื่อข้างต้น ท่านใดที่คิดจะซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับการต่อเติมบ้านซ่อมรถอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ ระวังการตีหัวเข้าบ้าน ระวังว่าค่าใช้จ่ายจะกลายเป็นเบี้ยหัวแตก อาจจะมีการเล่นเล่เล่นกลอะไรจากคนที่เราไปดีลด้วยไป ว่าจ้างนะ ดูตรงนี้อะไร อุปกรณ์อะไรที่บวกราคาเพิ่มเกินไปไหมอะไรเหล่านี้นะคะ มาดูเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้าน และสุขภาพของลูกหลานบริวาร แข็งแรงสมบูรณ์ดี ให้ระวังอย่างเดียวคือผู้หญิงสูงวัยภายในบ้าน แม่ป้าย่ายาย พี่สาว น้าอาอะไรเหล่านี้ ให้ระวังเรื่องกระดูกและฟัน แล้วก็ ถ้าหากเตือนท่านได้ก็เตือน ให้ระมัดระวังทรัพย์สินสิ่งของมีค่าของตน อย่าไปวางเผลอเลอ เพราะมันไม่ได้หมายแค่ความเรื่องสุขภาพเท่านั้น ไพ่ดาบมันคืออุปสรรค มันไม่ได้หมายถึงสุขภาพแต่เพียงอย่างเดียว ไพ่เจ็ดดาบมันเป็นไพ่ของคนถูกลักถูกขโมย ก็ให้ระวังว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเผลอเลอทำสิ่งของที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจสูญหายหรือมีมูลค่าสูญหายอันเกิดจากถูกลักถูกขโมยด้วยก็เป็นได้ ระมัดระวังให้รอบด้านนะคะ มาดูอุบัติเหตุจากการ เดินทางยานพาหนะ ไม่เห็นการเฉี่ยวชนแต่จะเห็นว่าเสียตังไปกับเรื่องรถเรื่องบ้านนะคะ อย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ มาดูเรื่องความรักบ้าง สำหรับท่านใดที่มีคนรักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจน เจ้าชะตาเนี่ยเป็นสเตรนคู่รักคู่ครองเป็นห้าดาบ เขาเรียกว่าคนแรงต่อคนแรงมาเจอกัน ตอนนี้ให้ระวัง เขาเรียกปัญหาลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกัน อันเกิดจาก อีโก้ของแต่ละคนแต่ละฝ่าย สเตรนเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงจะออกแนวลักษณะข่มคู่ ถ้าเจ้าชะตาเป็นผู้ชายเนี่ย ออกแนวเกรงใจคู่รัก ออกแนวขี้หึงขี้หวง แล้วฝั่ง คู่รักเนี่ยขึ้นห้าดาบเขาเรียกว่าคนดื้อเงียบ เอาแต่ใจตัวเองอีโก้จัด คนสองลักษณะที่มีความคล้ายคลึงกัน อารมณ์ในปักเนี้ยจะคล้ายๆกัน ถ้ามีปัญหาปะทะกันเนี่ย เกิดจากความไม่ยอมกันและกันนะคะ ถามว่าในการปะทะกันทะเลาะกันเนี่ย ถึงขั้นจะ เลิกลากันไหมไม่เลิกอะค่ะ แต่มันจะประมาณว่า มันจะมี ศึกฝ่ายแดงและฝ่ายน้ำเงินเกิดขึ้นในบ้านน่ะกระทบกันทะเลาะกัน หาจุดลงตัวไม่ได้ ส่วนจะแรงไม่แรงเนี่ยอยู่ที่ชาววันพฤหัสบดีเลยค่ะว่า ว่าถอยเป็นไหมเพราะ สเตรนเก่งแค่ไหนเจอห้าดาบเนี่ย ปวดหัวนะคะห้าดาบนี่ไม่ฟังใครนะ ยังไงฉันต้องเอาชนะให้ได้ ใจเย็นๆนะคะมันไม่มีอะไรหรอกก็แค่ลิ้นกับฟันกระทบกันที่เหลือมันเป็นเรื่องของอีโก้ ถอยคนละก้าวก็จบแล้วถ้าจะรอให้ฝั่งคู่รักเขาถอยทั้งๆที่เราไม่ผิดนะเราไม่ทำไมเราต้องถอยถ้าคิดอย่างนี้ทะเลาะกันตายเลยนะคะ จงใช้ความฉลาดหลักแหลมและเป็นนักเจรจาโน้มน้าวจิตใจคนมีวิธีการหว่านล้อมสารพัดที่ชาววันพฤหัส จะ ทำให้คู่รัก โอนอ่อนผ่อนตามได้ เขาเรียกว่าเหมือนจะแพ้แต่กลับชนะนะคะ แล้วท่านใดที่เป็นคนโสดชาววันพฤหัสถามว่าจะมีความรักดีๆเข้ามาหรือไม่ มีเข้ามานะคะถ้าท่านใดที่รอข่าวดีจากคนต่างชาติอาจจะเป็นความรักต่างวัยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยช่วงนี้ความสัมพันธ์อาจจะกระง่อนกระแง่นถ้าหากมีความรักเข้ามาใหม่จะมีการหึงหวงการแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของการตะบึงตะบอนอะไรกัน ถามว่าถึงขั้นจะได้คบค้ากันคุยกันในสิบห้าวันนี้หรือไม่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นช่วงของการหยั่งเชิง ปรับตัวและดูท่าทีของกันและกัน เพราะตอนนี้ชาววันพฤหัสบดีคนโสดเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ได้ต้องการใครมาเคียงข้างขนาดนั้นเป็นคนที่รักเกียรติรักศักดิ์ศรีค่ะ แน่นอนเป็นคนที่รักใครเรารักจริงสเตรนเนี่ยรักใครรักจริงนะ แต่ถ้าทำให้ตัวเองรู้สึกว่า ไม่มีคุณค่ารู้สึกว่าเสียศักดิ์ศรีรู้สึกว่าไม่ ไม่งดงามไม่สง่างามก็ยังไม่พร้อมที่จะเอาใครมาแนบใจในช่วงนี้นะคะใครที่จะไปจีบคนวันพฤหัสต้องจีบแบบมีเชิงนะจะไปทำให้เขารู้สึกเอ่อ เป็นอะไรขนมกินเล่นนั้นไม่ได้ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันถ้าให้เกียรตินะถือว่ามาถูกทางรับรองไปชิดใจคนวันพฤหัสได้แน่ๆก็ถือว่าอ่านให้ครบทั้งสิบเรือนแล้วนะคะไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามแล้วคอมเมนต์ถามได้ค่ะหมอจะเข้ามาตอบอาจจะตอบช้าสักนิดนึงนะคะขอให้รอหน่อยเพราะว่าทุกอย่างทำเองคนเดียวทั้งหมดเลย ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วการดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะและที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะหมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้องถ้าหากคลิปนี้พอมีประโยชน์ขอน้ำใจจากผู้ชมผู้ฟังช่วยกดแชร์ให้หน่อยนะคะ การแชร์เนี่ยเท่ากับเป็นหนึ่งกำลังใจสำหรับคนทำงานนะคะ ที่หายไปสามเดือนสี่เดือน ส่วนหนึ่งก็มาจากการหมดทุนแหละ ได้ทุนแล้วมีทุนแล้วก็เลยกลับมาทำ เพราะว่าทำช่อง YouTube ช่องเล็กๆ ที่มีคนดูแค่คลิปละ สี่ร้อย ห้าร้อย คนเนี่ย ไม่สามารถสร้างรายได้เลี้ยงตัว หรือว่าเป็นทุนในการผลิตคลิปได้นะคะ ต้องไปหาเงินต่างหากแล้วช่องเล็กๆ ที่มียอดคนดูแค่ สี่ร้อย ห้าร้อย คนต่อคลิปเนี่ย ไม่ได้อยู่ในสายตาของสปอนเซอร์หรอกค่ะ ที่เหลือนะหมอดิ้นรนแล้ววิ่งหาเงินทุนมาทำคลิปเองยังไง เป็นกำลังใจโดยการกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ